สวัสดีนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mister J วันนี้นะครับผมจะมาทำ quest ใบที่สามนะครับสำหรับการล่าบอส MVP นะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปดูกันได้เลย อ่ะขั้นแรกเดี๋ยวรับ quest ก่อนนะครับ อ่าการต่อสู้สุดท้ายคุยกับ เอ็น พี ซี กลางพรนะครับ นี่เลยตรงโบสถ์นี่เลยนะครับ
อืม กดคุยไป ข้าเตรียมตัวพร้อมแล้ว อ่ะ เขาก็จะวาร์ปมาที่มอลล็อกนะครับ เรามาช่วยเจ้าหญิงกันเถอะ อ่ะ วาร์ปมา อ่ะ ทำไมไม่คุย อ่ะ โอเค คุยละ อือหือ อ่ะ นึกว่าจะให้ต่อสู้ บัฟซะดีเลย เอาดึงดาบข้างหน้า หยิบดาบ ลงมือกับคู่หูไป ติดตั้งกับดัก อืม ยึดมั่นในการต่อสู้ โอเค ลดเยอะยังไง ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ อืม เก็บไอเทมอันที่สอง แล้วก็กลับมาหาเจ้าหญิง ส่งจดหมาย อ๋อ อืม ได้สติสักที อ่ะ ได้แต่งงานกันสักที ข้าจะไม่ทิ้งเจ้าแน่ๆเพื่อน เอาหลอกเฟซรอบนี้นานแฮะ
อ่าโอเค เราก็จะได้การ์ดมาแล้วนะครับ เป็นการ์ดส่วนพักคุมนะครับ damage monster MVP และ mini boss ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบนี้เป็น quest สีแดงนะ ถ้าเพื่อนๆดวงไม่ดียังไงก็ไปซื้อใน Exchange กันได้นะครับ Exchange ก็จะอยู่ในหมวดแผ่นเสียงนะครับ อ่ะ อยู่ item จารึกและแผ่นเสียงนะครับ นี่นะครับ เป็น quest ใบนี้นะ จะได้ไม่สับสนกัน ส่วนถ้าใครไม่ทัน quest อื่นๆก็มีนะครับ อยู่ด้านล่างสุดเลย เพื่อนๆก็ไปตามเก็บกันได้นะครับ ในนอด้านล่างนี่ อันนี้ quest ส่วนกำไลและข้อมือนะครับ อันนี้เป็น quest ส่วนเสื้อนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องไปแล้ว สวัสดีนะครับ
Yeah.